ใช้งาน Extension Module กับตัว PLC Host แล้วบางทีไม่สามารถสื่อสารกันได้ หรือไม่สามารถอ่านค่าเซ็นเซอร์ได้ ให้ลองแก้ที่เฟิร์มแวร์ครับ วิธีการ Update Firmware ของทั้งตัว PLC และทั้งตัวโมดูลให้ทำแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้ทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม SamSor 2022 เวอร์ชันล่าสุดก่อน ให้เรามาเช็คที่ URL ตรงนี้ และทำการเช็คว่าตัวซอฟต์แวร์ที่มีให้อัปโหลดณปัจจุบันใหม่กว่าของเราหรือเปล่า หรือสามารถไปเช็คที่เว็บ Official ของ samkoon ที่ samkoon.com.cn/download ในโซนของตัวปุ่มตรงนี้ได้ครับ พอทำการดาวน์โหลดมาแล้วเปิดโปรแกรมมาให้เรามาสร้างโปรเจกต์เป็นของโมดูลก่อน กด Create Project และทำการเลือก CPU ที่เป็นของโมดูลครับทำการกดโอเคและสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาทำการเสียบสาย USB-C และลองเช็คเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ครับ โดยการกดที่ Tool Get PLC Version ถ้า IAP version หรือ App version มีค่าต่ำไปให้ทำการอัปเดตโดยการกดปุ่มดาวน์โหลด และทำการติ๊ก Update Boot ในหน้าของดาวน์โหลดครับ การติ๊ก Update Boot เป็นการดึงเฟิร์มแวร์จากซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดลงไปที่ตัว CPU ของเขาครับ จากนั้นลองเช็คดูที่ Config Project Setting Analog และให้มั่นใจว่าเราเลือก Channel ที่ถูกต้องและเปิดใช้งานแล้ว พอ Config เสร็จแล้วทำการดาวน์โหลดเข้าไปที่ CPU อีกทีนึงครับ หลังจาก Update Firmware แล้วไม่จำเป็นต้องอัปเดตซ้ำก็ได้ครับ หลังจากทำการดาวน์โหลด Config แล้วอย่าลืมทำการสับสวิตช์ Run Stop ถ้าค่าอ่านมาได้ที่ตัว AI0 แปลว่าโมดูลไม่มีปัญหาในการอ่าน คราวนี้ถ้าต้องการ communicate กันให้เรา double check ให้ดีว่าในส่วนของ config project setting communication CAN Node ID ตรงนี้ให้เริ่มเรียงจากค่า 1 ทำการกดโอเคและดาวน์โหลด config ไปอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นทำการเปิดโปรแกรม SamSor ของฝั่ง PLC ขึ้นมา สร้างโปรเจกต์ใหม่ เลือก CPU เป็นรุ่นของ PLC ทำการเช็คที่ config project setting expansion และทำการเลือก extension module ที่ต้องการจะดึงค่ามาที่ PLC Node ID ตรงนี้ต้องตรงกันกับสิ่งที่เราเพิ่งเซตไปในตัวของโมดูล ถ้าไม่ตรงกันจะไม่สามารถสื่อสารกันได้ครับ แนะนำให้เริ่มตั้งแต่ค่า 1 และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ค่าที่อ่านมาได้จะต้องมาอยู่ใน AI 120 ครับ ทำการกดโอเค เสียบสาย USB-C ไปที่ PLC เช่นเดียวกันอย่าลืมทำการ Update Firmware ของ PLC โดยการกดที่ดาวน์โหลด และเลือกเป็น Update Boot เช่นกัน การ Update Firmware ของทั้ง 2 อุปกรณ์จะเป็นการการันตีว่าเฟิร์มแวร์ของทั้ง 2 อันเป็นเวอร์ชันเดียวกันทำให้สามารถสื่อสารกันได้ครับ ก่อนทำการมอนิเตอร์ลองทำการ run stop อีกรอบหนึ่งก่อน คราวนี้ลองทำการมอนิเตอร์ดู และเช็คค่า AI 120 เพียงเท่านี้ค่าก็สามารถอ่านจากโมดูลมาที่ตัว host ได้ครับ